บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรพงษ์อินทสระ อัยการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการจังหวัดปัตตานี
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่หลายริน ธรณินจารึกผนึกนาน เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านายชาริฟ เสนิศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส
เทิดพระแม่มิ่งฟ้าฉัตรายศ เกริกปรากฏพจนีศรีสมัย สิริกิติ์จิตประภัสสวัสดิ์ชัย เพริศพิไลกลางใจชนสกลการ ทะโอบเอื้อเกื้อผองคันลองสุข ปราดเปลื้องทุกข์ดับร้อนสิ้นทั่วถิ่นฐาน น้ำพระทัยไหลล้นกะมลการ แผ่ไพศาลบันดาลฟ้ามาสู่ดิน ศิลปาชีพชุบชีวินสิ้นทุกโศก อาทรโลกป่ารักน้ำสยามถิ่น พระดำริเทิดธำรงองค์ภูมินทร์ สนองสิ้นปิ่นเปรมราชรื่นฤดี รุสิบสองสิงหาประชาซอง พระเกียรติก้องพระชนมั่นถวัลย์ศรี ประนดน้อมบาทบงองค์ราชินี สดุดีศรีบดินทร์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวนภาลัยมนตรี ครูชำนาญการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการครู ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส
สิบสอง สิงหามาบรรจบ เวียนมาครบวันเฉลิมพระชันษา องค์สมเด็จราชินีศรีจักรา ปวงประชาแซ่ซ้องสดุดี ขอน้อมนบบูชาอภิวาท เหล่าทวยราชถวายองค์พระทรงศรี พระพรชัยแด่สมเด็จพระพันปี ขอทรงมีพระชนยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายธนาวิทย์ชัยยานุพงศ์นายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาส พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างเทศบาลเมืองนราธิวาส
สิบสอง สิงหาคม อุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกงามสง่าด้วยราศี เสียงแซ่ซ้องเพราะบุญญาบารมี ราชินีดังฝนหล่นโปรยปราย คือศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งหล้า พระเมตตามีให้ไม่เหือดหาย ตั้งโครงการต่างๆอย่างมากมาย งามเฉิดฉายเจิดจ้าหาใดปาน สิริกิติ์สิริโฉมดุจโคมส่อง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล ขอทรงพระเจริญตราบเนิ่นนาน ทรงสำราญเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวลัคนางานประเสริฐกิจ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้น ในศาลจังหวัดตะกั่วป่า ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม และผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดนราธิวาส
ทะดุจดังมณีงามสยามชาติ บรมราชินีนาถผู้ปราดเปรื่อง ทะทรงงานนำพาไทยรุ่งเรือง โลกลือเรื่องพระบุญญาบารมี น้ำพระทัยไหลหลั่งดังชลทิศ ศิลปาชีพชุบชีวิตทุกถิ่นที่ รักป่าน้ำให้คงอยู่คู่ธรณี ตามวิถีแห่งพ่อหลวงเพื่ออาณา ทะทรงเป็นดั่งดวงใจไทยทั้งผอง ดังแสงทองสุรีส่องกระจ่างฟ้า ทะปกป้องคุ้มประสกด้วยเมตตา ทั่วทิศาปวงประชาสองสดุดี วโรกาสวันเฉลิมเวียนบรรจบ ขอน้อมนบบทถวายพระพรศรี เกษมสารทั้งทิวาและราศี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสอนใจตลาสุข ผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลา รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางปัตตานี พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม
น้อมบังคมบรมมหามัตุราช เคยร่วมเรียงเคียงบาทพระอดิศร เสด็จยังถิ่นสถานกันดารดอน เพื่อดับร้อนทุกร้ายให้คลายไป พระรูปล้ำเลิศล้วนสมควรที่ เป็นราณีเอกองค์ทรงพิสมัย แห่งล้นเกล้าภูมิพลภูวนัย พระเกียรติก้องเกรียงไกรทั่วสกล อีกพระจริยวัตรดังรัฐเลิศ ทรงกำเนิดโครงการสืบสานผล สร้างอาชีพสร้างคุณค่าประชาชน ที่ยากจนจึงดีเพราะมีงาน เฉลิมพระชนมวานพระพรรษา พระบุญญาเลิศล้นท้นสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมพระสำราญ บริบาลสยามนั้นนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านายแพทย์ถนัดอาวารุณหักนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส
ลุสิบสองสิงหาวารดิถี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เฉลิมพระชนพรรษาข้าทั้งปวง ขอเทิดสวงน้อมถวายพระพรชัย องค์สิริกิติ์แม่แผ่นดินปิ่นสยาม เลื่องพระนามพระมิ่งฟ้าโสภาสมัย พระแม่ครองดวงใจข้าประชาไทย พระเกียรติไกลแซ่ซ้องก้องปัตภี ขอพระแม่สุขสำราญกสานชื่น ขอทรงฟื้นจากโรคภัยไม่หมองสี พระวรกายพลานามัยไร้ราคี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเมธาพรจวงเสวต ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล พร้อมด้วย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี
เฉลิมพระชนมพรรษา กาญจนาสดุดี แม่ฟ้าผู้ทรงศรี บารมีแผ่ไพศาล พระองค์เสียสละ มุ่งมานะการทรงงาน แม่พระผู้คิดการ ลูกรับขานแนวชีวี น้อมเกล้าใต้ฝ่าบาท อภิวาทพระทรงศรี สรรสร้างล้วนความดี พระบารมีทรงเกรียงไกร ขอจงทรงพ้นภัยสมพระทัยดั่งใจปอง ทวยราชจักเนืองนอง ต่างแซ่ซ้อง ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเฉลิมชัย ตรีนรินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด กรมชลประทาน
สิบสอง สิงหาคม บรมศรี เฉลิมพระชนราชินีมิ่งสยาม ทรงเป็นขวัญโลกหล้ามาตุคาม เทิดพระนามสิริกิติ์นิจนิรันดร์ สุภมงคลสมัยเวียนมาถึง ทวยราชไทยน้อมคำหนึ่งพระมิ่งขวัญ เฉลิมพระชนสดุดีน้อมชีวัน พสกไทยพร้อมใจกันถวายพระพร ขอพระชนยิ่งยืนเป็นหมื่นกัน เป็นมิ่งขวัญภูนพินโยประภัสสร เป็นสมเด็จแม่ฟ้าสถาพร เป็นขวัญล่าราษฎรปวงไทยเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านายวันสุกี แวมามะ ประธานเครือข่ายพหุวัฒนธรรมปัตตานี พร้อมด้วยสมาชิกภาคีเครือข่ายพหุวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
เฉลิมพระชนมพรรษา สุภมงคล อิ่มกมลเปรมจิตนิมิตหมาย ลุสิบสองสิงหาคมพิรมใจ ทุกทวยไทยทำรงมั่นกตัญญูตา เสด็จแคว้นแดนใกล้ไกลไปที่เข็น ทุกลำเค็ญทรงประโลมโสมมนัสสา เจ็บไข้ร้อนหนาวเย็นทรงเป็นยา พระเมตตาประทับทรวงห่วงนิกร ขอบุญบันอันน้อมในพระไตรรัตน์ ขออำนาจแห่งคำสัตย์ประภัสสร ดลสวัสดิ์พระวัสสาสถาพร เป็นมิ่งขวัญพระสุขนิกรยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายฉัตรชัยสุภการ รองอธิบดีศาลปกครองยะลา พร้อมด้วยคณะตุลาการศาลปกครองยะลา ผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองยะลา
ขอน้อมดวงใจถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ขออัลลอฮ์ทรงประทานพระพรแห่งความสุขความมั่นคง และพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทรงเป็นร่มโพร่มไทรของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านายอามีนการะแสผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา
สิบสอง สิงหามาบรรจบ เวียนมาครบวันเฉลิมพระชันษา องค์สมเด็จราชินีศรีจักรา ปวงประชาแซ่ซ้องสดุดี ขอน้อมนบบูชาอภิวาท เหล่าทวยราชถวายองค์พระทรงศรี พระพรชัยแด่สมเด็จพระพันปี ขอทรงมีพระชนยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางผุษดีจ๋ายเจริญ พาณิชย์จังหวัดยะลา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลา
น้อมอภิวาทถวายพระพรชัย น้อมดวงใจเทพไทยไทยทั้งผอง น้อมถวายมะลิร้อยมาลัยทอง ใน สิบสอง สิงหามหาราชินี เฉลิมพระชนมพรรษาคราสมภพ ไทยน้อมนบแทบบาทพระทรงศรี ระลึกคุณอุ่นเกล้าพระเทวี สดุดีแซ่งซ้องพระแม่ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวออนวิชยาคุดทอง ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้า พร้อมด้วยบริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชนสาขายะลา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงสถิตดวงใจปวงสยาม น้ำพระทัยไหลรินทินไทยงาม เทิดพระนามราชินีศรีแผ่นดิน ลุสิบสองสิงหาสุภมาศ ฝ่าพระบาทเกิดก้องทำนองศิลป์ พระบารมีปกเกล้าปกแผ่นดิน ถวยราชรินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพเจ้านางสาวเสือนะดิสเอะ อุปนายกสมาคมคนพิการภาคใต้ พร้อมด้วยคณะสมาคมคนพิการภาคใต้
เฉลิมพระชนมพรรษา กาญจนาสดุดี แม่ฟ้าผู้ทรงศรี บารมีแผ่ไพศาล พระองค์เสียสละ มุ่งมานะการทรงงาน แม่พระผู้คิดการ ลูกรับขาน แนวชีวี น้อมเกล้าใต้ฝ่าบาท อภิวาทพระทรงศรี สรรสร้างล้วนความดี พระบารมีทรงเกรียงไกร ขอจงทรงพ้นภัย สมพระทัยดั่งใจปอง ทวยราชจักเนืองนอง ต่างแซ่ซ้อง ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวัชรพันธ์วรเศรษฐศักดิ์ ฝ่ายบริหารส่วนกลาง บริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน ศูนย์การค้าโคลิเซียมยะลา